พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่ชุมนุมอยู่ณสวนลุมพินีแห่งนี้และที่หน้าจอโทรทัศน์ของแต่ละท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศขณะนี้หมดเวลาที่จะพูดถึงความเลวทรามต่ำช้าที่ระบอบทักษิณ ดำเนินการให้ทิ่มต่ำชาติบ้านเมืองจนต่ำสุดๆแล้วและเราก็ไม่สามารถจะฝากความหวังไว้กับใครได้ความหวังสุดท้ายก็คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และ กองทัพประชาชน โค่นระบอบทักษิณขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญคุณลุงชัยครับ
พี่น้องครับ พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมไม่ได้มาปรากฏตัวบนเวที ไปสามวัน เนื่องจากมีธุระเล็กน้อย ก็มีความคิดถึงพี่น้องและได้ติดตามข่าวทาง ทาง เอฟ เอ็ม ที วี อยู่ตลอดเวลา วันนี้ ผมมีเรื่อง ที่อยากจะ ให้พี่น้องได้เห็นธาตุแท้ ของระบอบทักษิณสักเรื่องหนึ่ง ต้องขออนุญาตพี่พิชาบอกไม่มีเวลาจะพูดเรื่องนี้อีกแล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เมื่อสองสามวันนี้พี่น้องก็คงจะได้ ฟัง Facebook ที่ได้ดู Facebook ที่ ทักษิณได้ออก ต่อสาธารณะ เรามาวิเคราะห์ดู ดูสันดานดูดูธาตุแท้ของเขา เขาบอกว่าประการที่หนึ่ง เขาบอกว่า วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเป็นวันที่ผู้ที่รับหน้าที่ใหม่ของทางราชการจะต้องเข้ามาทำงาน ขอให้ทุ่มเททำงานเพื่อประเทศชาติ ถ้าทักษิณมันรักชาติจริงมันไม่ตั้งนางยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก เพราะอะไร เพราะคุณสมบัติไม่เหมาะสม ไม่ได้มีประสบการณ์ทางการเมืองเลยนะครับ นี่ก็คือวาทะเพื่อบอกให้สังคมรู้ว่าฉันรักชาติห่วงชาติแต่การกระทำนั้นไม่ใช่ เรื่องที่สอง เขาได้บอกว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงอีกหลายเรื่องเช่นเรื่องการศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ข้อเท็จจริงตั้งแต่ทักษิณมาบริหารประเทศ ระบอบทักษิณมาสิบสองปีเว้นสามปีที่เป็นรัฐบาลอื่นระบอบการศึกษาของไทยเป็นที่แปดของอาเซียน เปลี่ยนรัฐมนตรีศึกษาเหมือนเปลี่ยนเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วมันจะไปเจริญได้ยังไง สำหรับเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไม่เคยมีการพัฒนาให้พัฒนาด้วยตัวเองมีแต่การสั่งซื้อเพราะได้เงินทอน ถ้าต้องวิเคราะห์วิจัยเองต้องทุ่มเทแบบเกาหลีแล้วมันก็จะมีการผลิตในประเทศเงินทอนก็ไม่มี เรื่องนี้ ชี้ให้สังคมเห็นว่า ทำเหมือนว่าเขาเป็นนักพัฒนาและมองการไกลแต่การกระทำนั้นไม่ใช่ เรื่องที่สามก็คือ เขาได้คุยกับผบตรแล้วเกี่ยวกับเรื่องการรับสวยอันนี้เรื่องนี้พี่น้องก็คงได้ยินไปหลายหลายหลายสถานีหรือหลายข่าวแล้วนะครับผมจะสรุปว่าเขาหมายความว่าไง เรื่องนี้เขาแสดงให้เห็นว่าฉันมีอำนาจในการสั่งการในประเทศได้ ไม่ว่าจะมีรัฐบาลชื่ออะไรฉันสั่งแม่งได้หมดขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะเสนาธิการครับ